สบายดีและสวัสดีเด้อท่านผู้ชมสมองสุบอนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มีคนสิ ฝากเครื่องมาให้เนาะพี่น้องทางอัน เมืองนอกเมืองนาพี่น้องหรือทางไหนอิตาลีบ่หรือทางไหนบ่ฮู้กันพี่น้อง อ่าโทรลมกับดาวเรืองเนาะโทรคุยกับดาวเรืองเนาะพี่น้อง อ่ามีมูลค่าเนาะครับ แพงเพิ่นว่าโทรลมโทรคุยกันเนาะแต่ไก่ก็บ่ บ่ได้ ลมบ่ได้คุยนำดอกพี่น้องไก่อยู่เรือนเนาะ แต่ก็ดาวเรืองเพิ่นแชตมาบอกไก่เนาะ แต่รู้บ่พี่น้องเรา ต้อง อ่าเสียเสียค่าใช้จ่ายแบบใด เพิ่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นว่า
สบายดีจ้ะพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวไก่ดาวเรืองคือเก่าดาวเรืองมีเรื่องเด็ดๆสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังรับรองว่า
แล้ว แล้วก็
เด็ดแน่พี่น้องเอ้ย
มีความคิดจั่งใดเนาะพี่น้อง อ่า มีคนสิฝากเครื่องมาแต่ต้องเสียเงินอยู่เท่าใด
อัน
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นเว้าแนวนี้เนาะอันนี้ดาวเรืองก็บ่ขออันระบุชื่ออิหยังเนาะเพราะว่าก็ก็บ่ทันได้เว้าว่าใส่ร้ายเพิ่นหั้นนะว่าอันเพิ่นน่ะสิมาหลอกลวงเราหรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่ทันได้เว้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แต่มาขออ่า รายละเอียดเนาะกับท่านผู้ชมแล้วก็
แม่นๆเพราะว่าปกตินะเขาเจ้าฝากเครื่องมาก็บ่บ่ได้เสียเงินจักเทื่อหั้นนะเพราะเนาะตั้งแต่เบาเจ้าเจ้าได้เสียเงินอยู่ไสแต่กี้อืมบ่ได้เสีย
ขอคำปรึกษาเนาะ อืม บ่มีแต่เสีย ของมาฮอดจั่งฝาก
เสียค่าฝาก
อืม
เนาะแม่นบ่
ของมาฮอดจั่งเสียนะ
อันเพิ่นเพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ในเฟซเนาะว่าอยากได้ LINE แนวนี้นะแล้วบ่าวไก่ก็ส่งให้เนาะ ส่งให้แล้วบัดนี้นะ เพิ่นก็ทักมาหาดาวเรืองพี่น้องเอ๋ยทักมาหาดาวเรืองทาง LINE หั้นแหละ
แล้วก็โทรเลยบ่
และและแล้วเพิ่นก็ ตอนแรกเพิ่นก็ทักมาว่าเออนั่นน่ะอันหยังพี่คนที่จะส่งของอิหยังหั้นนะข้อยก็ตอบว่าข้อยก็ตอบอิหยังวะข้อยก็ลืมเลย
เบิ่งโทรศัพท์
ข้อยก็ตอบว่าสบายดีอิหยังนี่แหละประมาณนี้แล้ว
เป็นจำนวนเงินเท่าใด
แล้วบัดนี้เนาะ
เอามาโทรศัพท์
เพิ่นโลดโทรมาเลยบัดนี้นะตอนแรกนะข้อยข้อยน่ะช็อตอันไปก่อนเนาะแต่ข้อยเห็นเพิ่นส่งค้างไว้ให้นะย้านว่าเพิ่นมีเวียกแล้วข้อยก็แล้วเพิ่นก็โทรมาบัดนี้ โทรมาแล้วเพิ่นน่ะเว้าว่าอัน ก่อนอันข้อยว่าอัน เพิ่นก็ว่าสบายดีอิหยังแล้วข้อยก็ว่าสบายดีเนาะ แต่เพิ่นเลยว่าเอออันสิมาบอกรายละเอียดน้องพี่น่ะอยากส่งของให้ แล้วเรื่องเราถามว่าเออส่งของอิหยังแนวใดเพราะเราเรื่องก็บ่เคยแบบรับฝากของมาแต่ไทยแบบนี้จักเทื่อหั้นนะพี่น้อง และบัดนี้เนาะเพิ่นเลยว่าว่าอัน
อืมคือบ่เห็นว่าคือบ่โฟกัสว่ากล้อง
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
จับดู
อัน อ่ะอันนี้นะเราเรื่องเห็นแต่ในข่าวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่าข่าวแบบนี้นะมันมันเยอะแยะแล้วก็มันหลายคุมื้อนี้หั้นนะ
สามหมื่นห้าพี่น้อง
แม่นดาวเรืองก็พอมีอันประสบการณ์อยู่หั้นนะก็บ่ได้โง่ปานนั้นหั้นนะก็ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าว่าเพิ่นสิหลอกลวงอิหยังดอกอันเราบ่ทันได้รู้เนาะแต่ตามที่แบบว่า เขาเจ้าเห็นกันคุมื้อนี่ก็สิประมาณต้มตุ๋นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าถ้าฝากเครื่องมาอยากได้ค่าใช้จ่ายฮอด สามหมื่นห้าพัน บาทนะมันบ่แม่นแบบสิส่ง
สามหมื่นสามหมื่นห้าบาทสามหมื่นห้าพันอืม
สามหมื่นห้าพัน เออนั่นแหละ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าบาท
เอ้ามันมันมันอยากเว้าเดะแล้วมันก็หลง จนลืมหมดแหละนะเจ้าน่ะมาเว้าตัดข้อยข้อยลืมแล้วเดะแล้วเพิ่นก็ว่าพี่ขออธิบายก่อนนะเพราะว่าของพี่ที่จะส่งมาน่ะมันอยู่เมืองนอกเพิ่นว่าแนวนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายจะต้องเสียค่าภาษีหรือว่าค่าอิหยังของเพิ่นนี่แหละอันดาวเรืองจะต้องจ่ายจ่ายให้พี่ สามหมื่นห้าพัน บาทอันสามหมื่นห้าพัน
จ่ายบริษัท จ่ายบริษัท
จ่ายให้บริษัท สามหมื่นห้าพัน เพราะว่าอันอัน ไลน์ ที่เพิ่นส่งมาน่ะก็เป็นชื่อของบริษัท แต่เพิ่นว่าของแล้วก็ของน่ะจะฮอดอันดาวเรืองน่ะโดยตรงบริษัทจะส่งให้ของน่ะจะมีสามแก๊สใหญ่ๆเพราะว่าจะมีเครื่องสำอางจะมีเสื้อผ้าจะมีจะมีของดีๆมากมายมาให้ดาวเรืองเพราะว่าพี่น้องเพิ่นน่ะเซาขายแล้วเพิ่นอยากฝากให้แหละแต่ว่ามันมันก็ต้องได้มีค่าอัน
ค่าใช้จ่าย
ค่าภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายในหั้นน่ะ สามหมื่นห้าพัน บาทแต่ว่าค่าของน่ะบ่ได้เอาดาวเรืองน่ะงงว่าค่าอิหยังไปฮอด สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน เนาะพี่น้อง
แต่ไก่ตัดสินใจไปเลยพี่น้องไก่ตัดสินใจไปเลยว่าอืมบ่
หัก แล้วดาวแล้วดาวเรืองบอก
ตัดสินใจเลย
เพิ่นก็เว้ายาวๆเพิ่นก็เว้าจนบ่อยากหยุดพู้นแหละดาวเรืองว่าเดี๋ยวขอปรึกษาบ่าวไก่ก่อนเด้อเพราะว่าดาวเรืองก็ให้เกียรติเพิ่นเนาะ แล้วก็บ่อยากเว้าถึงอันนี้ก็บ่ทันได้ว่าเพิ่นหลอกลวงต้มตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตามอันที่เราเห็นมาก็ คันว่าแบบนี้ก็แสดงว่าต้มตุ๋นแหละพี่น้อง ไผสิไปโอนเงินให้ สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะร้อยบาทดาวเรืองก็ยังบ่โอนพี่น้องบ่แม่นแต่ว่า สามหมื่นห้าพัน อันนี้นะ บ่แม่นเว้าแต่ดาวเรืองโทรหาบ่าวไก่เนาะแต่บ่าวไก่ก็ว่าบ่บ่บ่โอนอันนี้นะบ่โอหั้นนะเพิ่นว่าบ่โอนบ่โอเพราะว่าเรื่องโอนน่ะเราบ่โอนอยู่แล้วร้อยบาทเราก็บ่โอน แล้วบัดนี้นะ ดาวเรืองก็บอกเพิ่นว่าเออบ่ได้เอาเด้อพี่เด้อมีแต่ว่าบ่ต้องให้พี่น่ะฝากมาก็ได้แนวนี้นะบ่เป็นหยัง แล้วก็ตอนนั้นข้อยก็เว้าว่าอิหยังอัน แล้วเพิ่นเว้าว่าเห็นบ่าวไก่กับดาวเรืองน่ะเป็นคนดีแล้วก็ค้าขายนั่นน่ะก็เลยอยากฝากของมาให้ขายแนวนี้ ฝากของอิหยังมาให้อิหยังสิให้ไปเสียตั้ง สามหมื่นห้าพัน บาท
สามหมื่นห้าพันบาท
อืม ร้อยบาทก็ยังบ่เอาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าบ่แม่นว่าประมาทอิหยังเพิ่นดอกหั้นนะแต่ว่ามันก็คล้ายๆต้มตุ๋นแหละเนาะแนวนี้เนาะแต่ก็แต่เราบ่ทันได้กล่าวหาเพิ่นเด้อว่าเพิ่นต้มต้มตุ๋นหั้นนะต่างแต่ว่าประสบการณ์เราที่ผ่านมาหั้นนะเราเห็นในข่าวหรือว่าปะเพราะว่าดาวเรืองก็เคยถูกโกงอยู่อยู่ไทยหั้นนะโอนให้ค่าเครื่องค่าของนี่แหละก็หลายเติบอยู่หั้นนะเราก็พอมีประสบการณ์อยู่นำเรื่องแบบนี้
อืม เห็นในข่าวเนาะ อืม
ดาวเรืองก็ตัดสินใจดาวเรืองก็รู้แล้วว่าตั้งแต่เพิ่นเว้าว่าเอออันมีค่าใช้จ่ายน่ะข้อยข้อยก็รู้แล้วว่าเออ น่าจะ น่าจะบ่ลงรอยกันแล้วหั้นนะน่าน่าจะบ่โอแล้วหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ได้เอาเด้อพี่เด้ออัน
อืม
อันพี่บ่ต้องฝากของมาให้ก็ได้บ่ได้เอาเพราะว่าดาวเรืองน่ะหากะแต่งงานแล้วดาวเรืองก็บ่มีเงินข้อยว่าแนวนี้ แล้วเพิ่นก็ว่าจ้าๆเจ้อๆอิหยังเพิ่นนั่นแหละ ได้หยังน้อ เรื่องก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง อันพี่น้องมีความคิดเห็นอะไรเนาะที่ว่าแบบนี้หั้นนะให้โอนเงินให้เพราะว่าเราเห็นในข่าวนะเป็นร้อยเป็นพันแบบนี้เราก็เลยคิดซวดหั้นนะแล้วเราเราก็เคยพ้อแล้วแบบนี้หั้นนะเราก็บ่กล้าสิแบบสิโอนไปอีกหั้นนะ
แค่นี้แหละพี่น้องเรื่องก็มีส่ำนี้แหละ ไปเสียพี่น้อง
เรื่องก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไผว่าไก่บ่หวานคือเก่า
หวานคือเก่าหั้นแหล้วพี่น้อง
มันต้องเจอ
โอ้ย อย่าก็ย้านต่างแต่ว่าบ่าวไก่เพิ่นบ่สบายพี่น้องแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเรื่องน่ะแบบว่าภาระก็หลายพี่น้องก็เลยใจบ่ดีพี่น้องเอ้ยจักก็แต่หน้ากล้องบ่จักอันนี้หลังกล้องแฮ่งกว่านี้เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าความจริงเมื่อคืนนี่เนาะเรื่องสิมาเว้าเรื่องเรื่องเรื่องรถเนาะพี่น้องแต่เรื่องบ่ได้ประมาทท่านผู้ชมเนาะเพิ่นน่ะอ่านแต่ชื่อคลิปเนาะแต่เพิ่นบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ว่าขอแสดงความยินดีกับบ่าวไก่เด้อ <laughs> มันบ่แม่นรถเราเด้อพี่น้องรถน้องสาวพี่น้องเอ้ย
น้องสาวเราเรื่องพี่น้อง
แม่น จั่งใดก็อย่าเนาะขอฝากให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความเข้าใจแล้วก็เพื่อความที่แบบว่าเราจะบ่ได้คิดไปเองคิดไปก่อนหั้นนะเนาะแม่นบ่เฮ้ยก็อยากให้เพิ่นเข้าใจหั้นนะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเป็นรถเราสิว่าเอออัน
รวยแท้เหรอ
สิว่าเรามาอวดรวยอีก
พ่อแม่พี่น้องเป็นรถน้องสาวของเราเรื่องเนาะอ่าของเจสีเมืองเจ้าของโรงสีอยู่ข่อยเขาก็ดีนะพี่น้อง
แม่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เข้ามาแสดงความยินดีนำเนาะแสดงความยินดีกับบ่าวไก่เด้อ
อืม
<laughs> แล้วเรื่องก็งงอยู่พี่น้อง
แสดงความยินดีบ่ไก่เนาะ
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ขอบใจหลายๆเนาะแล้วเรื่องก็ดีใจก็พอได้หัวนำพี่น้อง
นึกว่า
<laughs> พอได้มีกำลังใจเนาะ
เดี๋ยวไก่สิซื้ออยู่พี่น้องอีกประมาณนั้นสิบปีพี่น้องไก่ซื้ออยู่
อีกสิบปีพี่น้องเขาเจ้าขี่อันหมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ยรถน่ะ
ไก่ซื้ออยู่ไว้เราสิบ่ซื้อได้นี่พี่น้องแต่อันอีกสิบปีเนาะ
พังแล้วเด้อพี่น้องอีกสิบปีว่าซั่นหาเงินอีกสิบปีจึงสิได้ราคารถคุมื้อนี้ก็ราคาขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะรถแพงคุมื้อนี้
แพงโควิดมันก็มาเนาะบัดรถข้ามบ่ได้นะคันรถย้ายพ่วงก็
บ่เว้าถึงเรื่องใหญ่ ราคารถก็ขึ้นเสียภาษีก็แพงคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเสียภาษีแพงอะ
บ่แล้วมันรถรถมาแต่ไทยก็มีเดะ รถมาแต่ไทยก็มี รถสายเดิมก็มีบ้านเราน่ะมันมีหลายแบบ แต่ทางรถอยู่ไทยน่ะมันสิบ่มีรถใหญ่พ่วงพี่น้อง มันสิมี เอ่อ แต่รถอันนั้นเลย
ใส่เดิมมาติอยู่
ขวา พวงมาลัยขวาเดะ
อ๋อ อัน จะว่าดาวเรืองก็พอได้หัวเด้อพี่น้องมื้ออื่นนี่ แสดงความยินดีพอเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งคลิปเพิ่นเห็นเราเขียนหัวข้อเพิ่นก็เลยเข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันจะได้ก็ขอคำปรึกษาเด้อพี่น้องเด้อเรื่องเงิน สามหมื่นห้าพัน นี่พี่น้องยังคาใจอยู่พี่น้องว่า เฮาหั้นนะเนาะคิดว่าเออแบบเฮาส่ำนี้เพิ่นก็ คิดอยากมาตั๋วมาต้มเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นตั๋วเพิ่นต้มแต่ว่ามันมันประสบการณ์เฮาแบบนี้หั้นนะเนาะเฮ้ย
โอ้ย
มันก็เนาะ มันก็อยากอยากอันนั้นแน่เนาะมันก็มีหยังแบบลับลาพระกรมหั้นนะ
บ่ เราก็ อันนี้เราก็เว้าซื่อซื่อเนาะ ว่าเราก็บ่ได้รู้ชื่อรู้รู้นามรู้เสียงเขาเจ้าดอก อ่า นามสกุลชื่อใดเขายังบ่รู้ดอกพี่น้อง เขาอะ เขาแค่เป็นแบบ บุคคลแบบ ร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะครับ บุคคลแบบว่า บ่มีตัวตนเนาะ ว่าง่ายแล้ว
แม่นพี่น้องบ่มีตัวตนอีหลี อันดาวเรืองนั่นขะแม่งขะแม่งแต่ลายเพิ่นแล้วเพราะว่าลายก็บ่มีรูปหยังพี่น้องลายน่ะเนาะปกติมันก็ต้องมีรูปเนาะ
แม่น
ลายก็บ่มีรูปหยังเลยพี่น้องเอ้ยกับก็แปลกๆขะแม่งขะแม่งอยู่ขะแม่งแต่เพิ่นว่ามีค่าใช้จ่ายนะเราเรื่องรู้เลยเพราะว่าเห็นในข่าวหลายเนาะข่าวอึกกระทึกนึกนองอยู่คุมื้อนี้หั้นนะ เฮาผัดคุมื้อนี้ยังหาเงินยากพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปโอนเงินสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้พี่น้อง
สามหมื่นห้าพัน ป๊อ บ่ธรรมดา
เพิ่นก็หวังสูงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นเป็นเงิน อั่น ดอลลาร์ก็ประมาณพันปลาย พันกว่าเหรียญ
ข้อยก็คิดหยังเพิ่นคือหวังสูงคิดว่าเรามีเงินปานนั้นบ่สิไปโอนให้ฮอดสามสี่หมื่นบาท
ประมาณ ประมาณพัน พันสองเนาะ ประมาณพันเอ็ดพันสอง
แม่น
ประมาณพันเอ็ดพันสอง อั่น เหรียญแหละ
แล้วมันสิมีหยังในหั้นจั่งสิให้เราโอนไปฮอดสามหมื่นห้าแม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่
อืม
มันก็ จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็บ่ได้ว่าจักแหล้วเทื่อ
ถ้ารถถ้าได้รถจักรคันหนึ่งไคเดะเนาะ
เทื่อเพิ่นสิฝากมาให้อีหลีบ่จักแต่เราก็บ่ได้เอาคือเก่าพี่น้องเพราะเราบ่รู้ว่าเครื่องข้างในมีหยังแหน่
เราบ่ได้เอาดอกพี่น้องเราบ่มีเงินดอกพี่น้องเอ้ย
เราก็บ่มีเงินแหน่พี่น้องแม่น
บ่มีเงินปานนั้นดอก ถึงว่าสิมีของมีค่าปานใดก็เนาะ ถึงว่ามันสิคุ้มหรือบ่คุ้มก็ตามเนาะ
แม่น
เราบ่มีเงินเอาดอกพี่น้องคันว่าสามหมื่นห้า
แม่นเพราะว่า คันว่าสิฝากมาก็ฝากมาแบบบ่บ่ได้เสียเงินเราก็สิรับอยู่เนาะ
อืม
แต่อันนี้ฝากมาเสียเงินบ่แม่นว่าเราประมาทเพิ่นดอกเราบ่มีเงินสิเสียให้เพิ่นฮอดสามสี่หมื่นดอกพี่น้อง แม่นบ่เฮ้ย
อืม
ห้าพันบาทเราก็ยังยากเนาะเพราะว่าใช้จ่ายในคุมื้อนี้มันก็หลายอย่างพี่น้อง
แม่น
ค้าขายมันก็บ่ได้ขายดีคือแต่เก่า
อั่น เรื่องอยากได้เนาะ ไผก็อยากได้พี่น้อง แต่ สิ่งที่ได้มาคุ้มหรือบ่หรือว่าคุ้มบ่คุ้มปานใดเราก็บ่มีเงินเนาะสมมุติว่าเราได้เงินเอ่อได้อ่าเสียเงิน สามหมื่นห้าพัน เนาะแต่ได้ของมามาประมาณห้าหมื่นเนาะมูลค่าห้าหมื่นก็ตามเนาะมันคุ้มเนาะพี่น้องได้ของมาแต่เราบ่มีเงินปานนั้นพี่น้อง
ได้เครื่องเป็น แม่น อันนี้บอกบอกก่อนว่าเราบ่มีเงินเนาะ แต่เราเห็นลักษณะนี้ก็คล้ายๆพวกสิมาตั๋ว เราเห็นเขาเจ้าหั้นนะแบบให้เสียภาษีก่อนอิหยังแนวนี้เราเห็นหลายแล้ว แต่ว่าคันเพิ่นบ่ได้ตั๋วก็เราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็สิหวังดีนำเราก็มี เราก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกแต่ก็อย่าเพิ่น
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนท้อง
อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้
สบายดี
อรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง สบายดี